จากเส้นทางสจอำเภอช้างกลาง สู่เส้นทางสสเขตแปดจังหวัดนครศรีธรรมราช มุกดาวรรณ เลื่องสีนิล ยังคงภาคภูมิใจที่ได้ขับเคลื่อนสร้างคุณูปการ
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรา
โรงพยาบาลพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์อำเภอช้างกลาง
รู้
อันก่อเกิดประโยชน์ใหญ่หลวง
รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร
แก่ประชาชนเขตแปดจังหวัดนครศรีธรรมราช
ไม่ว่าวันพรุ่งนี้
จนถึงวันนี้ ตลอดระยะเวลาการดำรงตำแหน่ง
มันจะเป็นเช่นไร
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ก็จะไม่เสียใจ
สสมุกดาวรรณ เลื่องสีนิล
กับสิ่งที่เรา
ได้ดำเนินการสร้างและพัฒนาให้เป็นรูปแบบมองเห็นได้อย่างชัดเจน
ได้ทำฟ้าและดินไม่เห็น
โดยระยะเวลาอันสั้น
ไม่เป็นไร
มีโครงการเพื่อพัฒนาเขตพื้นที่ฉวาง
ไม่ได้หวังให้ใครจดจำแม้ยากเย็นแค่ไหน
ดังต่อไปนี้ สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดลงพื้นที่สำรวจก่อสร้าง
ไม่เคยบ่นสักคำ
แนวผนังกั้น ตลิ่งพัง คลองสวนอาย
ไม่มีใครจดจำ
ตำบลละอาย
แต่เราก็ยังภูมิใจ
อำเภอฉวาง ร่วมกับผู้นำในท้องถิ่น สิบเจ็ด เมษายน
ปิดทองหลัง
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
องค์
ลงพื้นที่หมู่ที่เก้า
พระปฏิมา
และหมู่ที่ สิบสองตำบลละอาย
จะยอมรับโชคชะตา
อำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อสำรวจเรื่องปัญหาน้ำแล้ง
ไม่ว่าดีร้าย
ไม่พอใช้ในครัวเรือน
ไม่มีใครอยู่ทนฟ้า
และทางด้านเกษตรกรรม
ถึงเวลาก็ต้องไป
เทศบาลตำบลฉวาง
เหลือไว้แต่คุณงามความด
ได้รับเงินงบประมาณ จากกรมโยธาธิการและผังเมือง
ี
กระทรวงมหาดไทย
ขอเธอทูลศักดิ์ศร
ในโครงการ ระบบป้องกันีน้ำท่วมพื้นที่ชุมชนฉวาง
บนสิ่งใด
ระยะที่หนึ่ง อำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชงบประมาณสามสิบเจ็ดล้าน
แม้แต่ลมหายใจ ก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้น
ห้าแสนบาท ห้ากรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ถ้ายังมั่นในความดี
ลงพื้นที่สำรวจจุดก่อสร้าง
ศรัทธาไม่เคยนายหนี
ฝายน้ำล้น ประปาภูเขา
คนดีไม่ม
คลองอายใหญ่หมู่ที่สิบ
ีวันตา
และหมู่ที่ สิบหก
ย
ตำบลละอาย อำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่โครงการชลประทาน จังหวัดนครศรีธรรมราช และผู้นำท้องที่และท้องถิ่น วันพุธที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนฉวางรัชดาภิเษก อำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้รับงบเพื่อปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียน ซึ่งร้างมา สิบ กว่าปี จากการทิ้งงานของผู้รับเหมา จำนวนงบประมาณ หกล้านแปดหมื่นหกพันหกร้อย บาท จากกระทรวงศึกษาธิการ โดยมีนายสุรศักดิ์ พันเจริญวรกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในพิธีเปิดป้ายอาคารเรียน โรงเรียนฉวางรัชดาภิเษก และมอบนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ แก่คณะผู้บริหาร แปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงพื้นที่ร่วมสำรวจกับกรมโยธาธิการ และผังเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
แม้แต่ลมหายใจ
พร้อมด้วยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไม้เรียง
ก็ยอมพลี
และผู้นำท้องถิ่น
โลกยังไม่สิ้น
ในพื้นที่ ในการสร้างแนวป้องกันตลิ่งริมแม่น้ำตาปี
ถ้ายังมั่นในความดี
ฝั่งตำบลไม้เรียงเพื่อป้องกันการกัดเซาะ
ศรัทธาไม่เคยนายหนี คนดีไม่ม
ของกระแสน้ำบริเวณแม่น้ำ
ีวันตาย
อบต.นาเขรียงได้รับงบประมาณในโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กสายปลายเผาห้วยช่องใสหมู่ที่หนึ่งบ้านปลายเผา
จะปิดทองหลัง
ยาวสามพันเมตรงบประมาณ แปดล้านสามแสน
องค์
บาทอยู่ระหว่างก่อสร้าง
พระปฏิมา
องค์การบริหารส่วนตำบลละอาย
จะยอมรับโชคชะตา
ได้รับงบประมาณในการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก
ว่าดีร้าย
สายหลังวัดปลายละแนะ
ไม่มีใครอยู่คำฟ้า
หมู่ที่สิบสอง ตำบลละอาย อำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราช
ถึงเวลาก็ต้องไป
โดยก่อสร้างให้มีขนาดพื้นผิวจราจรคอนกรีตกว้าง
เหลือไว้แต่คุณงามความด
สี่ เมตรยาว
ี
หนึ่งพันสองร้อย เมตรงบประมาณสามล้านสามหมื่นหนึ่งีพัน
ขอเธอทูนศักดิ์ศร
บาท อยู่ระหว่างก่อสร้าง
สิ่งใด
จากเรื่องราวข้างต้น
แม้แต่ลมหายใจ
จะเห็นได้ว่า สสมุกดาวรรณ
ก็ยอมพลี
เลื่องสีนิลเป็นบุคคลที่ทรงคุณูปการ
โลกยังไม่สิ้นหวัง
ไม่ว่าวันนี้ท่านจะอยู่ในสถานะใดก็ตามแต่ท่านก็ยังคงย่ำเดินบนเส้นทางอุดมการณ์
ถ้ายังมั่นในความดี ศรัทธาไม่เคยนายหนี
อย่างแน่วแน่ นั่นคือ
คนดีไม่ม
ถวายลมหายใจนี้ให้กับแผ่นดินโดยไม่มีเงื่อนไข
ีวันตาย
และเราเชื่อว่าประชาชนชาวฉวางก็จะยังคงมีผู้หญิงที่ชื่อว่า
คนดีไม่มีวันตาย
มุกดาวรรณ เลื่องสีนิล อยู่ในก้นบึ้งดวงใจตลอดกาล
Audio Jungle.